ผมแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งมานานแล้วครับ เธอช่างสวย ช่างหวาน ผมนี่ใจละลายไปเลย แต่ก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นที่แอบชอบเธออยู่ โดยเฉพาะกับไอ้พวกเพลย์บอยพวกนี้นี่แหละครับ
หืย ชอบไหมครับ คนสวย
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดี ถึงจะชนะใจเธอได้ อ๋อ ผมรู้แล้วล่ะครับว่าผมจะทำยังไงดี
ผู้หญิงคนนี้ชื่อขวัญครับ เธอคือแฟนของผมเอง เราคบกันมานานแล้ว ผมชอบมองเธอเวลาที่เธอยิ้ม ผมจึงอยากทำให้เธอมีความสุขในทุกๆวัน นี่ก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะ ผมจึงอยากทำให้มันเป็นวันที่พิเศษที่สุดสำหรับเธอ ขวัญต้องดีใจมากแน่ๆเลย เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดสำหรับผม ดูสิครับ เธอน่ารักมากๆเลย แต่ผมจะทำไงดีล่ะ ผมยังไม่ได้คิดอะไรเลย เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ อ๋อ ผมนึกออกแล้ว
นี่คือผม คนโสด ที่อยู่ในโลกของคนมีคู่ นั่นก็มีคู่ โน่นก็มีคู่ ฮ่า แล้วผมล่ะ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ผมรักประชาชน
แล้วประชาชนคนไหนจะมารักผมอ่ะ
ก็คงจะมีแต่ผม และอาจารย์ป่วย ที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ เหงาจัง อาจารย์ครับ วาเลนไทน์ปีนี้ ขอให้ผมได้พบกับอะไรดีๆกับเขาด้วยเถิด สาธุ โอ้โอ้ยอะไรอะ
หรือจะเป็นสารจากท่านอาจารย์ป่วย
อ๋อ รู้แล้ว ว่าปีนี้จะหาใครมาบอกรักผมได้
Pro-Service ยินดีให้บริการค่ะ